สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดคุยข่าวกันอีกแล้ว โดยข่าวเด่นวันนี้ ลาแล้วพัทยา เป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงเศรษฐกิจของโควิด-19 เป็นเศรษฐกิจที่ซบเซาในหลายๆภูมิภาคของโลก และในเมืองไทยเราก็เช่นกัน พัทยาเมืองเศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของไทยเรานะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 อย่างตรงๆเลยนะคะ สถานประกอบการห้องเช่าต่างๆในพื้นที่เมืองพัทยา พบว่าได้มีการติดป้ายเซ้งกิจการ ป้ายประกาศขาย และก็ป้ายให้เช่าเป็นจำนวนมากนะคะ ห้องเช่าบางที่เจ้าของห้องเช่าได้บอกว่าผู้คนได้ขนของย้ายออกจากพัทยาเพื่อกลับภูมิลำเนากันไปจนเกือบหมด บางห้องเช่าเหลือแค่ผู้อาศัยเพียงห้องหรือ2ห้องเท่านั้นนะคะ ซึ่งผู้ใช้ Facebook ในพัทยาทอล์กก็ได้โพสต์รูปถ่ายในลักษณะการเก็บข้าวของเครื่องใช้ขึ้นรถพร้อมกับระบุข้อความลาแล้วพัทยานะคะ โดยมีผู้เข้าไปให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก แต่ก็สร้างความหดหู่ไม่น่าเชื่อว่าพัทยาจะซบเซาได้ขนาดนี้นะคะ